ผลไม้ที่คนไทยนิยมกินเป็นอันดับต้นๆ ราคาไม่แพง รสชาติอร่อย แถมยังมีทุกฤดูกาลอีกด้วย คงจะหนีไม่พ้นผลไม้ที่ชื่อว่าส้ม ด้วยรสชาติเปรี้ยวหวาน ฉ่ำน้ำ มีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ และยังอุดมไปด้วยสารอาหารอย่างวิตามินต่างๆ และไฟเบอร์ แต่สรรพคุณของส้มไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ประโยชน์ของส้มนั้นมีมากมาย และเป็นประโยชน์ตั้งแต่เนื้อยันเปลือกเลยทีเดียว ในประเทศไทยมีส้มหลากหลายสายพันธุ์ และส้มเขียวหวานก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่คนนิยมนำมารับประทาน ส้มเขียวหวานหรือส้มบางมด เป็นส้มที่มีผลและเนื้อสีสวย ฉ่ำน้ำ มีรสชาติหวานอมเปรี้ยว คนนิยมนำมาทำเป็นน้ำส้มคั้น เพื่อบรรเทาอาการกระหายน้ำ ช่วยป้องกันโรคหวัด เนื้อส้มมีไฟเบอร์ ช่วยในระบบย่อยอาหาร และยังมีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆอีกด้วย เปลือกส้มมีกลิ่นหอม ช่วยแก้วิงเวียน แก้ลมได้ เราสามารถนำผลส้มมาประกอบอาหารต่างๆ มากมายหลายอย่าง ทั้งนำมาทำอาหารคาว อาหารหวาน ขนม ของกินเล่น หรือทำเป็นเครื่องดื่มต่างๆ ก็อร่อยสดชื่นดีทีเดียวค่ะ